ก็สวัสดีน้องๆทุกคนเนาะก็อยู่กับช่อง NTNK2 นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่ด้วยเนาะก็ วันนี้พี่ก็อยู่กับหลานพี่นะครับน้องๆ ช่องอะไรนะ
ช่อง TTY 99ครับผมสวัสดีครับ
ฝากน้องๆไว้กดติดตามหน่อยดิ
ฝากติดตามนะครับตอนนี้ 1,000 ซับแล้วครับผม
ก็ตามสัญญาเลยเนาะน้องๆก็คลิปนี้ของพี่นะครับนี่ ก็ที่พี่บอกว่าเดี๋ยวก็เข้าไปดูก่อน ก็คลิปนี้ของพี่นะครับน้องๆที่พี่จะแจกหมวก F เนาะที่บอกว่ากติกา มิ้นไว้ปะวะอ๋อ ก็คือกติกาพี่ขอไว้ 10,000 วิวนะครับน้องๆแล้วก็ยอดไลค์500ไลค์แต่พี่ได้มา 1,800 อ่ะ ยอดวิวก็เกินนะ แล้วก็ขั้นตอนที่3ก็คือให้น้องๆคอมเมนต์ชื่อเฟซน้องๆไว้เนาะนี่พี่ก็เห็นทุกคนนะครับก็ พี่จะเอาคอมเมนต์ที่ไม่ซ้ำเนาะเนี่ยถ้าแบบเนี้ยซ้ำก็พี่ก็จะนับแค่1นะครับน้องๆ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือให้ไปติดตามช่อง TTY 99 ให้ครบ 1,000 ซับนะครับก็ครบ 1,000 ซับเรียบร้อยแล้วนะครับน้องๆวันนี้พี่ก็เลยจะมาทำการแจก ID หมวก F เนาะก็เดี๋ยวพี่ใช้โปรแกรมเหมือนช่อง chatwow เลยแล้วกันพี่ก็ได้ไปขอลิงก์มาแล้วนะครับไป สุ่มหาเลยใครผู้โชคดีอะ
ไปผมกดเอง ไป โอ้โห
ไอโบ
<laughs> ไม่มีชื่อเฟซ
ไอโบ ไม่ใส่ชื่อเฟซมาไอโบหนึ่งใครเนี่ย
โอ้ จบแล้วอ
โห
ด ไม่ทำตามกติกาด้วย
มึงมันไม่ได้ว่าผมไม่น่าได้มึงอะได้แต่มึงไม่มีชื่อเฟซเนี่ยโห
<laughs> อดไปเลยมึง
เสียใจว่ะ ไปหาคนใหม่
หาคนใหม่
โอ้เสียดายเอ้ย
ไป โอ้อดดีแล้ว
ว่ะน้องคนนี้บอกดีครับ
<laughs> ดีแล้วดิ
สวัสดีครับน้องน้องได้ออกคลิปพี่ด้วยเนาะแต่น้องจะแบบว่าเสียใจมากเลยอะโอ
กูได้ร้หัสโหจบเลยอะ
ไม่เม้นชื่อเฟซ
หาคนต่อไป
โอ้โห
ไป เอ้ยมีมาคนนี้
ว่ะ ชินบุตร ไหนลองหาดิ น้องคนนี้นะครับคือผู้โชคดีไหนเราไปดูเด้ ถ้าไม่เจอพี่ตาติดเลยนะ คนนี้เหรอวะ
น่าจะใช่มั้งน่ะ
มันตรงใช่ไหม คนนี้ปะเนี่ย
เล่นเกมเนี่ย
คนไหนเนี่ยคนนี้
ใช่ไอ้คนนั้นแหละคนนั้นแหละ
คนนี้
เนี่ย
มาน้องคนนี้ก็เขาทำงานอยู่ที่บ่อน้ำมันแห่งหนึ่งในประเทศดูไบนะครับน้องๆนี่
โอ้โห รวยเกิน
ตรงนี้ ก็พี่ก็จะตัดสินน้องแล้วกันนะครับเพราะน้องรวยกว่าพี่นะ ล้อเล่นล้อเล่น
เขาหารวยจัด
จังหวัดพิษณุโลกนะครับน้องก็
เฮ้ย
ทักเฟซเข้าไปเลยแล้วกัน
ทักส่วนตัว
สวัสดีครับน้อง น้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไร ถ้าน้องไม่ตอบพี่ภายใน24 ชั่วโมงพี่หาคนใหม่นะครับ
ก็บอกเลยว่า น้องได้รหัสนะครับจากช่องที่ไอ้นี่ เผื่อน้องเขาไม่รู้ว่าทักมาทำไมวะ
น้องได้ ID บวก F
จากช่องอะไรก็ว่าไป
ให้โอนตังมา 3,000 นะครับ <laughs> น้องได้ ID บวก F จากช่อง เอ้า เนี่ยไอคิว ซีคิวเวียโทรมาทำไมเนี่ย ก็พี่ก็ทักน้องคนนี้ไปตอนประมาณ5 โมง ประมาณ4:59น้องเต่ากลับมาตอน5:06 5 โมงกี่นาทีวะประมาณนั้นแหละ
6 นาทีนั่นแหละ5 นาที6 นาที
ก็เดี๋ยวส่งรหัสไปให้น้องเขาเลยดีกว่า นี่นะครับน้องก่อนจะแจกเนาะเข้ามาดูซะหน่อย นี่นะครับ นี่นะครับ ID หมวก F นี่เนาะที่พี่จะให้น้องเข้าไปเนาะ ก็นี่เลยนะครับ ปาดคอไปหนึ่งทีน้องชื่ออะไรวะยังไม่ได้ถามชื่อน้องสิ น้องชื่ออะไรวะ แจกเลยแล้วกัน จะขอล็อกเอาท์ออกก่อน เดี๋ยวส่งรหัสให้น้องเขาเลย นี่นะครับพี่ก็ได้ส่งรหัสไปแล้วเนาะก็คือส่ง Gmail แล้วก็รหัสเฟซแล้วก็มีรหัสเมลด้วยแล้วก็มีรหัสยืนยันตัวตนด้วยเนาะถ้าแบบว่าเวลาเข้าแล้วมันติดยืนยันตัวตนเนาะพี่ก็มีรหัสให้ด้วยนะครับ แล้วพี่ก็ พิมพ์ต่อกลับไปบอกว่า ยินดีด้วยนะครับมาเม้นช่องพี่ด้วยเนาะพี่จะแบบ อุ้ย
<laughs>
ก็พี่ก็ได้ให้น้องเขามาเม้นที่ช่องพี่ด้วยนะครับเพราะว่าก็กลัวคนอื่นไม่เชื่อเนาะพี่แจกจริงๆเนาะก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้พี่ก็จะกลับมาทำอีกนะครับน้องๆก็ช่วยแบบกดไลค์กันเข้ามาเยอะๆเนาะ มีอะไรป่ะอยากฝากช่องอะไรป่ะ
ก็ฝากติดตามช่องนะครับ TTY99 ครับผม เดี๋ยวพี่จะมาแจกรหัสอีกนะครับ ติดตามได้เลยครับผม
ก็โอเคนะครับก็ผู้โชคดีก็คือน้องคนนี้นะครับชินบุตรนี่นะครับน้องๆก็เดี๋ยววันนี้พี่ก็จะตัดคลิปแล้วก็ลงคลิปเลยนะครับน้องๆก็ขออนุญาตตัดแบบ ไม่ได้ตัดอะไรมากเนาะเพราะว่า พี่จะได้แบบลงคลิปได้เร็วเลยนะครับน้องๆก็ ขอบคุณที่รับชมกันนะครับน้องๆก็ไม่ต้องเสียใจไปเนาะเพราะว่าพี่ก็แจกเรื่อยๆอยู่แล้วสำหรับน้องคนไหนที่ติดตามพี่เนาะ ช่องพี่ก็แจกมาหลายรหัสแล้วนะครับก็เดี๋ยวคลิปหน้าพี่ก็มาทำแจกอีกเนาะวันนี้ก็ไปก่อนแล้วกัน ไป